สวัสดีค่ะ อิสานบ้านสาวเฉิ่มค่ะพี่น้อง มื้อนี้เนาะค่ะสาวเฉิ่มกับนายหูดำกับซิมนี่ล่ะ พาพี่น้องไปปลูกต้นไม้อีกกันค่ะ ให้พอดีป้าต่อยเพิ่นส่งนั่นเนาะค่ะต้นผักขามาต้อง20กว่าต้นนะเธอเนาะ20ต้นค่ะผักขาบัดนี้กะสุมอยู่นั่นงามเลยเด้อค่ะผักขาที่ว่าพี่คุณสายเนาะเพิ่นฝากมาให้ตะพูนพี่น้องเดี๋ยวมื้อนี้สาวเฉิ่มสิพาพี่น้องไปลงอันนี้นะค่ะแต่ว่าก่อนไปลงเดี๋ยวสาวเฉิ่มพาไปเบิ่งไอ้ผักขาที่เฮาปลูกไว้ก่อนค่ะเธอสวัสดีท่านผู้ชมนี่เถอะ ไปค่ะไปเบิ่งผักขาเฮาค่ะ พี่น้องยังมาพ้อของดีอีกแล้วค่ะเบิ่งค่ะ สองดอกอยู่นี่เนาะค่ะสองดอกละ สาม สี่ ห้า หก เจ็ดแปดเก้า 10 11 12 13โอ้พี่น้องรอบนี้จากได้จากหมอเด้อค่ะนี่เด้อพี่น้อง เนี่ย โอ้ของดีค่ะเดี๋ยวหาเนี่ยมาแอมเห็ดกันเด้อค่ะนี่พี่น้องมึงปุ่นน่ะ กักซากอยู่ค่ะเห็นบ่ค่ะเห็ดเด้อค่ะเนี่ยเห็ดก้นทาง นี่ ปูฐานปูเพิ่นให้กินน้ำเนี่ยค่ะ เพิ่นให้ออกตลอดเลยเนี่ยพี่น้องนี่ปุ่นน่ะเต็มเลยค่ะเดี๋ยวหาเนี่ยมาแอมก่อนค่ะ เธอมาแอมเห็ดก่อนเธอ เห็ดออก มาแอมเห็ดมาแอมเห็ดเอานั้นไว้หั่นก่อนบึดนึง นี่ค่ะพี่น้องเป็นแถวมานี่ค่ะ งามหมดเลยเด้อค่ะเนี่ย จะเสริมไทยเบิ้งที่ว่าจะพาพี่น้องมาเบิ้งผักขานี่ค่ะเห็นบ่ค่ะงามเป็นแถวไปพุ่นเลยนี่ค่ะเป็นหัวเขาเลย ที่ว่าพี่คุณไซเพิ่นส่งมาให้ตะกี้เนาะค่ะเนี่ยต้นนี้แห้งกินตลอดเด้อเนี่ยค่ะนี่ ยาวไปนี่เดี๋ยวเสริมพาไปเบิ้งต้นข้างหน้าพุ่นค่ะเห็นบ่ค่ะพุ่นน่ะ ยาวไปเลยค่ะ เป็นแถวมาเลยเนี่ยค่ะ
อันนี้แยมเห็ดทางมา
เอ็มเห็ดต้นเด้อค่ะพี่น้อง โอ้เธอสิแบบมาอีกอันนึง งานนี้จ้ะโอ้รอบนี้นะ รอบนี้ต้องหลาย แอมไว้แอมไว้ค่ะเดี๋ยวไปเอามาอีกกันเด้อค่ะ
อีกหนึ่งครับพี่น้อง
อีกอันนึงกันค่ะ เขาต้องเอาสองอัน
บ่ทันเถอะ
ดอกมันยังยิ่ง ดอกมันยัง
คุ้มไว้
นี่เนาะเนาะ
เออคุ้มไว้ซั่นล่ะโซเอาดอกงามไว้อันนี้คุ้มทั้งนี้ไว้เถอะ อันนี้คุ้มทั้งนี้นะอีกสองดอกนะ
พี่หางมันยังดิ
พี่ยังไงกว่าน่ะ
เออน้อย
เออนั่นละ เต็มอยู่น่ะ
ได้แล้วนี่ เนี่ยย่านเหยียบนี่เนี่ย
แล้วก็มาคุ้มไว้
มาอีกอันนึงก็ได้ค่ะยางเท่าไหร่ พี่น้องอดบ่ไหวดอกค่ะ ทางนี้ก็จุดแหงก่อน
ปลูกเห็ดว่ะ
รอบนี้ถ้าเบิ้งสาวเฉิ่มสิมาเก็บนะพี่น้องสิเก็บตู้เบิ้งค่ะ โอ้รอบนี้เกิดไร ที่ว่าเขาปาดเห็ดดอกเพิ่นลงนะเธอ
งานเสียเพิ่น
จำได้ปะ ที่ว่าเขาปาดลงน่ะ นี่หดอีกบัวนึง เป็นไงอยู่ดอกค่ะ โอ้สุดที่อะไรเนี่ยเธอ
นับบ่ถ้วนเด้อได้กินตลอดครับถึงน้ำเลยห้องหัวน้ำไปตลอดเลยเถอะ
น้ำพ่อถูกเลยเนาะ สุดที่หาพอมีน้ำหมาแบบมีเกลือนะพี่น้องเกิดเอาเกิดเอาค่ะ ป้าไปเฝ้าไปคนดินก้อนค่ะพี่น้อง ค่ะน้องดำคนดินกันค่ะ คนออกจากทางน้ำ เพิ่นรอว่ารถเพิ่นเหยียบเนาะเธอเนาะ ถ้ามันเพิ่นสิเหนียวเด้ค่ะเพราะว่าดินเขางาม เนี่ยดินอันเนี่ย ดินลูกลังเนี่ยค่ะรอบที่เขาซื้อมาถมทางเนี่ยงามงาม คนค่ะรถที่มักพอเอาไว้เก็บฟืน รถอีมักเอาขี้ไปตัดฟืน สิไปใส่กบบักนาวนะคะแล้วก็สิพาพี่น้องไปปลูกต้นผักขามื้อนี้ โอ้พี่น้องโชคดีดีใจคักค่ะปานพ่อเฮ็ดปวก ปานพ่อเฮ็ดปวกอยู่ในป่า เห็นอันนั้นนะเนาะเธอเนาะ10 กว่าดอกเธอนับแล้ว ถ้าแม่นเพิ่นจะเริ่มเติบโตได้หมดทุกดอกนะ10 กว่า รุ่นได้อันทั้งแกงทั้งหมกทั้งอ้อม โอ้ดอกนึงก็อิ่มนะค่ะพี่น้อง ไปค่ะบัดนี้ขนกันนะค่ะ ค่ะขนละค่ะบัดนี้
ครับ
<laughs> พี่น้องบรรยากาศยามแลงค่ะพาชมสวนพร้อมเนาะค่ะเอาต้นไม้เอาพัวมาอยู่บ้านน่ะเธอ นี่ล่ะ เสี่ยวใส่ต้นมองต้นมะนาวเนี่ยค่ะให้ต้นมะนาวมองอันเพิ่นนั่นสับบ่เสมอกันนี่ก่อนนะเธอ แบ่งใส่ต้นทุเรียนเพิ่นก่อนค่ะ เพราะว่าเขาบ่ได้ขุดเลิกเนาะเธอเนาะ ดินทั้งลุ่มเพิ่นบ่งามเขาก็ต้องหาดินที่งามมาใส่ให้เพิ่นค่ะ เดี๋ยวเอานี่ออกก่อนนี่ค่ะเนี่ยล้อมห่วงอันนี้ไปเนี่ย บอเมนแซงลุม
ใส่ครับนาง กันงัวไปซื้อครับนี่
ใส่แล้วก็สิขวดไปปุ่นซะเด้หน่อยค่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ครับ นี่
อย่างน้อยๆก็ให้เพิ่นนี่ค่ะมีดินทั้งลุมนี่ เพราะเพิ่นมีดินทั้งลุมนี่แล้วเพิ่นก็จะเป็นแอ่ง
อืม
เด้ มันก็มีดินทั้งลุมน้ำค่ะตรงนี้เขาก็เฮ็ดแอ่งไว้คือเก่าเลยพี่น้อง นี่ นี่ พอน้ำมาเพิ่นก็อยู่แอ่งนี่ดีอยู่บ่เนี่ยค่ะ เพิ่นมีปุ๋ยมีหยังตรงนี้ นี่เนาะเฮ้ยเนาะ
แม่นเด้อ
มันบ้าปะเนี่ย
นี่ได้เฮ็ดสิล่ะนี่ครับ
นี่เขาก็มาใส่ดินจังสี่ค่ะ เด้ เด้แบบนี้ เอาดินมาเพิ่นก็สิยุ่งสี่ค่ะแบบนี้ ยามเขาใส่ปุ๋ยเขาก็ใส่ของจังสี่เนาะค่ะ คนอีกกันเด้อค่ะหัวเขาคอกกันไปเนี่ยพี่น้องเบิ่งค่ะ ไปลากินอิ่มแล้วไปเขาคอกแล้ว กินอิ่มหมดมือแล้วมือนี่ คอกเลย เขาคอกเด้อเขาคอกเด้อลูกเด้อไป คุณค่ะ <laughs> พ่อหัวอิ่มบ่มือเนี่ย สวัสดีท่านผู้ชมนี่ ไปค่ะเขาคอกซะเด้อไป คนอีกกันค่ะซ้ำว่าได้รถละหลุมเนาะเธอเนาะ
ต้นหลุม
เขามีจากหลุมที่ว่าเนินๆบ่ทอกัน
ไม่ใช่อีกรถนี่
สาม บุญนะคะเรายัน เมื่อยบ่ได้สสิตักซอย 3-4 รถนี่แหละค่ะแล้วก็ผักหวานเดี๋ยวเธอใส่ฉันละเบา
หวานใส่เลยดิมันนวลดิ
เบา ผักหวานค่ะ ผักหวานน้ำ จะได้ใส่ผักหวานพร้อมอย่าให้เราตักก่อนค่ะ ไปค่ะพี่น้อง
ผักขานั่น
ผักขาน้ำเนาะค่ะ ปลูกผักขาไปเนี่ยพี่น้องเนี่ยสิเอาตามหัวนี่เด้อค่ะต่อจากผักหวานนี่เนาะแซมกับผักแอนต้นไผ่ไปเนี่ยค่ะนี่แหละ สิปลูกผักแอนขาไปน้ำค่ะเนี่ย
นี่ปลูกครับ
ปลูกกันเด้อพี่น้องอันนี้จะเป็นพันเตี้ยเนี่ยเนาะเธอเนาะ เนี่ย นี่เด้อค่ะเนี่ย พี่น้อง เห็นปะแต่ว่าหากกันหากบ่อันหากบ่นั่นเนาะเธอเนาะหากยังบ่ฟูหลายค่ะ เนาะปลูกหนึ่งๆนะคะ ปลูกหนึ่งๆอันสิ
เรื่องของไหนไปซะ
การเดียว หนึ่งเขาในบนกลางบ่ออกเด้
สักต้นของเธอ สาวคุณวะ
สาวพุ่นแล้ว
แล้วก็ขุดสิบมึง
เอา <laughs> ปลูกไปเมดพี่น้องพื้นที่เขาหน่อยเดี๋ยวบัดเขามาอยู่เขากับพัฒนาไปเรื่อยๆดอกเนาะค่ะเพราะว่าบางหันเขาบ่ได้มาอยู่เขากะ ปล่อยให้ปลูกกกยุค้าเป็นสวนยุค้าไปเนี่ยค่ะมันนี่จะเสริมน้ำมาอัน มาอยู่กันแล้วเด้บัดนี้กะสิพัฒนาไปแล้วเนาะเธอเนาะ คอยเฮ็ดไป เพราะว่าจะเสริมเสียต้อน้ำขึ้นมาถึงพี่บัดเนี่ย ก็สิขายอยู่ดอกได้หดเพิ่น เพลงมวนเนี่ยเธอ
อีออดิโอป่ะเนี่ยครับ
เธอเพิ่นว่าอีหยังก็ว่างั้นน่ะขี้เกียจติ
ขี้เกียจ
เอาขี้เกียจมาขากกลูกค้าจนขาเพิ่นบอก เด็ก
เป็นเค็มเลย
ทุบทุบทุบเราขี้เกียจมาใส่แล้วป่ะ พี่น้องเสริมยังดีใจอันน้ำมันเอียงก็ ยังดีใจน้ำเห็ดอยู่ด้านไหนค่ะ ได้ดีใจเพราะน้ำเห็ดอยู่เอาหมดแล้วต้นไหน
เบิดละเถอะเดี๋ยวค่อยปลูก
อีก6ต้น ปลูกเอาปลูกเอาแล้วนะพี่น้อง โอ้ย นี่ค่ะ ดีทั้งเทิงพี่ค่อนข้างที่จะแห้งเร็ว เพราะว่าเพิ่นมีกกยุคาพี่น้องมันก็ว่าคันมีกกยุคากับปลูกหยังบ่ได้ นี่ลาไปเนี่ยค่ะได้สูตรละ จะได้ไปซื้อขี้เกียจดอกเพิ่นว่า ขี้เกียจที่เนาะเธอเนาะ
แม่นขี้เกียจ
ขี้เกียจมาขาเด้อค่ะ
เริ่มมืดเขามืดเขาแล้วพี่น้อง นี่นะครับแต่ละมือ
มือหนึ่งมือหนึ่งบ่มีหยังเนาะพี่น้องเวลาน่ะเร็วเร็วแล้วเสริมยังอยากเฮ็ดเวียกต่ออีกอยู่ค่ะ เร็วเหลือเกิน อย่าลืมหดเพิ่นได้อล่ะนี่เธอ หมอลำม่วนมวนค่ะเป็นตะย้อนใส่แฮะ ไปค่ะเอาน้ำมาหดเพิ่นกันได้บัดพี่น้อง
มืดเขามืดเขาพี่น้อง
อ๋อเธอไปให้ไก่นะ
รถตามปากคาครับโอ้ย อันนี้ต้นนี้จึงปรุงกันหมูเด้อเธอ
เพื่อฝนตกให้อีก โอ้ย เอาอยู่นี่กันนะ โอ้ยติดเด้อลูก
แม่นเลย
แห้งเร็วอีหลีพี่น้องเถอะเนาะ
แม่นเลย มืดแล้วครับพี่น้อง
มืดแล้วเร็วเร็วพี่น้อง เวลา จบไหมสัน นี่แหละ ถ้าสิคอยเฮ็ดอย่างนี้นะคะให้เพิ่นอยู่น้ำพี่น้อง มันบ่เฮ็ด
มืดเบิดแล้วครับพี่น้อง
โอ้ยเพิ่นมีดินอยู่ แล้วก็สิอิ่มน้ำ รับอันนี้ค่ะ แล้วก็สิอยู่แบบนี้ เป็นหลุมเป็นหลุม นี่ ว่างหันเพิ่นจะบ่มีน้ำเพิ่นก็สิไหล รัวลงเลยเนาะค่ะไปข้ามแล้วบัดนี้พี่น้องจะพาไปแกะของขวัญเนาะค่ะแกะของขวัญใส่คลิปนี้เลยบัดนี้พี่น้องไปค่ะ <laughs> คนดินจนข้ามพี่น้องก็เลยสิหาพี่น้องนี่แหละค่ะ เสร็จเบียดเสร็จงานแล้วก็มาแกะของขวัญเนาะค่ะบัดนี้ได้แกะของขวัญน้ำกันเนี่ยค่ะเบิ่งอันนี้พี่น้องไว้อีหยังเนี่ยเอา
คือเสียว
คือจังอันนึงเนาะเถอะเนาะเดี๋ยวตั้ง
เอียงหัวจับไป
<laughs> มาค่ะบัดนี้ค่ะจะเสริมสิพาพี่น้องมาแกะของขวัญน้ำกันเนาะค่ะกองแรกเนาะค่ะจากท่านจาก พี่น้องท่านใดเนาะค่ะจากคุณ
มันใช่เลย
วันเฉลิมค่ะแผนดีเนาะค่ะคุณวันเฉลิมแผนดีเนาะค่ะทางจังหวัดตราดเนาะค่ะ
ขอบคุณหลายๆนะครับ
ขอบพระคุณหลายๆนะคะ มาพี่น้องมาเบิ้งกันเถอะมีด <laughs> จะเป็นอีหยังเนาะค่ะเนี่ย โอ้เมื่อยพี่น้องเมื่อยมวนค่ะเฮ็ดเวียกนะจะเสริมเป็นคนจังซี่ล่ะค่ะ ก็มีคำว่าท้อเลยที่พี่น้องเฮ็ดเวียกเนี่ยเมื่อยล่ะอันม่วนหลายทั้งม่วนทั้งเมื่อย เอาเถอะ
ตอบว่าเที่ยวที่ถอด
เด โอ้ มาเบิ่งค่ะโอ้พี่น้อง จังหวัดตราดเนาะค่ะเดี๋ยวพี่น้องเบิ่งอันนี้ค่ะเนี่ยเธออ่านให้เธออันนี้หุ่นดำมีส่วนร่วมนะค่ะ
มารีชิม
โอ
นี่
้
ทุเรียนกวนมาเถอะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวเธออ่านก่อนแต่เธอ
มารีชวนชิม
จ้าเนี่ยค่ะ
หวานน้อยเนื้อติดเม็ด
ค่ะอันนี้นะคะจากร้านเนาะเพิ่นจะบอกว่าร้านว่าเนี่ยค่ะของอร่อยนะคะเมือง
อันนี้ทุเรียนกวน
ของอร่อยเมือง
จันทบุรี
ลุงบอกเนี่ยเธอจันทบุรี ทอฟฟี่ทุเรียนกวนเนาะค่ะเนี่ยซื้อร้านเพิ่นบ่ค่ะทอฟฟี่ทุเรียนกวนเนาะค่ะเบอร์ติดต่อเพิ่นก็มีเด้อพี่น้อง081นะคะ806 3184เนาะค่ะมาลีชวนชิมเนาะซื้อเบนเพิ่นบ่เนี่ยค่ะ
อันนี้ทุเรียนกวน
เขาจะเป็นทุเรียนกวนเนาะค่ะ
อันนี้มังคุดกวน
มังคุดกวนพี่น้องงามๆค่ะแพ็กเกจงามๆมึงด้วยค่ะนี่ที่จริงเพิ่นก็ตั้งๆขึ้นนั่นสินะค่ะนี่
แล้วก็ทุเรียนอีกมั้ย
อันนี้เป็น ทุเรียนนะค่ะเป็นทุเรียนกรอบเนาะเธอเนี่ยเนาะ
ทุเรียนแผ่นมาใช่ไหม
ทุเรียนแผ่นเนี่ยค่ะ
แผ่นกรอบแบบกล้วยฉาบ
หวานน้อยเนื้อติดเม็ด แต่แซ่บนี่พี่น้องเป็นทุเรียนอ่อนเธอน่ะมาทอดบ่ค่ะเนี่ยพี่น้อง แซ่บเดี๋ยวลองชิมกันนะค่ะขอบพระคุณหลายๆนะคะ
ได้ครับ
พี่น้องสนใจกันลองโทรเข้าไปสอบถามได้นะคะตามเบอร์ที่เสริมให้เนาะค่ะ มาค่ะเป็นในของขวัญชิ้นนี้เนาะพี่น้องเนี่ยค่ะ นี่ค่ะ จะเป็นอันนี้นะคะ อันนี้นะส่งมาจากเนาะค่ะส่งมาจากป้าต่อยบ้านท้องหยอดเนาะค่ะ ป้าต่อยคนเดิมเนาะค่ะมันส่งให้ของขวัญเกือบทุกมือเลยเนี่ยค่ะขอขอบพระคุณหลายๆค่ะป้าต่อยนะคะทางบ้าน
ขอบคุณหลายๆนะครับ
นักกีฬาแบดมินตันเนาะค่ะบ้านท้องหยอดค่ะ ตั้งแต่รู้จักกับเพื่อนมาเนี่ยพี่น้องเพื่อนส่งให้สาวเสริมทุกมือทุกมือเนี่ยค่ะของขวัญหลากหลายอย่างค่ะอันนี้จะเป็นอีอย่างพี่น้องมาลุ่นต่อยน้ำเสริมเนาะค่ะเนี่ยมาลุ่นน้ำกัน โอ้มันแพ็คดีดีเยอะเนาะเธอเนาะเอา เป็นอีอย่างพี่น้องเป็นอีอย่างพี่น้องมาเบิ้งค่ะ โอ้
ต้องจากป่าเลย
ต้องตักป่างามนี่พี่น้องมึงดูค่ะ
ตักป่า
โอ้ปัดยามเขาไปตอนตูป่าตึกป่าใหญ่เนาะเธอเนาะนี่เนาะป่าน้ำโขงก็ใส่ได้เนี่ยเธอ
โอ้โห
ต้องหน่อยต้องง่าย
งามนี่เนี่ย
กี่แฟดว่ะ
นี่ อ๋อนี่ป่าใหญ่พี่น้อง
ไม่
นี่ป่าใหญ่ อันนี้ป่า 3-4 เซนนี่ได้เนาะเธอนี่เนาะบลอดเนาะ
แม่นเลย
เนี่ย พี่น้องมึงดูค่ะคุณน่ะ ป่าใหญ่ๆค่ะสองอันยกให้พี่น้องมึงนี่อันนี้เฮงใหญ่เนี่ยโอ้ รุ่นตึกป่าสะโดเนาะพี่น้องที่เขาไปตึกกันนะค่ะเนี่ยคุณน่ะ
ตกกบหลอดบ่ เออ
ตักเอาสิพี่น้องตักชวดนี่เสียค่ะตัวใหญ่ๆเนี่ยค่ะมึงดูพี่น้องคุณน่ะงามงาม
ตกกบหลอดมานี่
สิพาไปตกกบอีกแล้วค่ะในหูดำบอกเนี่ยค่ะ นี่แหละค่ะคลิปนี้ต้องเสริมกันเลยนะต้องขอขอบพระคุณทั้งสองท่านนะคะรวมถึงพาไปปลูกย้อนกับต้นผักคาที่ว่าป้าต่อยเป็นทรงมาให้เนาะเธอเนาะรวมถึงต้นท้องอุไรเนาะค่ะกับมีพี่น้องหลายท่านนะคะให้ไอ้คำแนะนำสาวเฉิมมาตั้งหลายท่านเลยนะคะจากหลังจากลงคลิปนั้นไปแล้วเนาะค่ะว่าต้นท้องอุไรเป็นต้นไม้เป็นพืชมงคลนี่อย่างเสียค่ะละดอกไอ้เพิ่นก็สวยงามวิธีปลูกนั่นเสียค่ะแล้วเสริมก็ขอขอบพระคุณทุกท่านนะคะที่ให้คำแนะนำดีๆมาเนาะค่ะนี่แหละค่ะคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องนำเด้อค่ะพามาเฮ็ดสวนแล้วก็พามาแก่ของขวัญเนาะค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำเด้อค่ะคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้แหละเนาะค่ะ
ครับ แม่น มีคนเหมือน ด้วยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เราเสริมฮักพี่น้องเด้อค่ะ